สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายนครับ 2566 ครับ ใกล้ลอยกระทงแล้วเนาะ <laughs> แล้วลอยกระทงวันไหนวะเนี่ย รู้ว่าใกล้แหละ แต่จำไม่ได้แล้ววันไหนนะครับ ก็ เวลาผ่านไปรวดเร็วจริงๆ วันนี้ก็อากาศดีมากๆนะครับ อากาศจะเริ่มเย็น <coughs> ก็หวังว่า อากาศดีๆจะอยู่กับเรานานๆนะอ้าวก่อนแรกก่อนขอเม็ดฟู่เพราะเริ่ม <coughs> มีกระไอนิดหน่อย <laughs> อากาศเย็นฉับพลันนะครับ เม็ดฟู่แดงแรงฤทธิ์ครับ ชื่นใจ นะครับทำให้ <coughs> ปลุกร่างกายนะปลุกร่างกายให้พร้อมที่จะ ลุยกับงานวันนี้ครับทำให้ร่างกายสดชื่น ปรับสมดุลนะครับ ช่วยยืดอายุการใช้งานอวัยวะต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของเซลล์กับ DNA พวกนี้โอ้ดีมากๆเลย แล้วก็ ผู้สนับสนุนของช่องอย่างเป็นทางการครับ น้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกครับผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับ จากบางปลาม้าสุพรรณบุรีครับบรรเทาอาการหวัดคัดจมูก ผ่อนคลายนะแมลงสัตว์กัดต่อยได้หมดครับ เปิดแล้วก็ปาด โอ้โห ใครเอาคำผมไปใช้นะคำนี้ผมชอบนะ <laughs> เปิดแล้วปาด ปาดนะปาดอย่างนี้นะไม่ปาดอย่างอื่นนะ <laughs> อย่าไปคิดอย่างอื่น นี่เปิดแล้วปาดนะครับทำให้ผ่อนคลายจริงเย็นครับ ชื่นใจนะช่วงกลางวันเนี่ย เวลาท่านหลายท่านประชุมเครียดๆนะโอ้โหทาขมับทาหลังคอนะแล้วก่อนนอนเมื่อคืนผมก็ทานะโอ้โหแล้วหลับปุ้ย <laughs> สบายจริงๆ ฝากด้วยนะกันครับ อุดหนุนคนไทยด้วยกันซึ่งคนไทยเป็นเจ้าของแบรนด์นี้ครับน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมก และเจ้าของแบรนด์จะไปร่วมงาน meeting กับเราในวันเสาร์ที่2 ธันวาคมด้วยนะครับไม่คุยกันได้140 บาทนะครับ แล้วก็ส่ง 30 บาททั่วไทยสั่ง4 ขวด ส่งฟรีไปเลย น้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกครับ เปิดและปาด <laughs> อ่ะ บอลไม่มีเตะนะโอ้โหก็ยังแบบยังอยู่ในช่วงของ นะบางคนก็ยังไม่อยากจะเปิดดูบอลไม่มีเตะอาร์เซนอลไม่มีเชียร์ก็เลยนู่นนี่นั่นเข้าใจกันนะครับ ก็ ทนอีก2 วันนะครับ เดี๋ยววันเสาร์นี่ก็จะกลับมาลุยกันแล้ว นี่วันจันทร์ใช่ไหมเดี๋ยวก็ สำหรับผมนะไอบอลยูโรเนี่ยคู่ที่ผมว่าผมสนใจมากก็คือคู่ของ ยูเครนที่จะเปิดไม่ต้องเปิดบ้านเนี่ยเพราะเล่นในบ้านไม่ได้ ก็จะเป็นเจ้าภาพ เตะตัดเชือกกับอิตาลี ในการที่จะเข้ารอบชิงเป็นที่2ในฟุตบอลยูโร qualify ที่จะไปเยอรมันในปีหน้านะครับ คู่อื่นผมเฉยๆนะที่อื่นเฉยๆ แต่คู่ยูเครน กับอิตาลีเนี่ยเพราะว่าเป็นคู่ที่บั่นและก็ต้องตัดกันจริงๆครับทั้งโอเล็กซานเดอร์ชินโก้ทั้งพี่จอร์จินโย ต่างคนก็ต้องการที่จะไปแบบ qualify แหละเพราะว่าถ้าเบื่อหล่นมาอยู่อันดับ3เนี่ย จะต้องไปนับเรื่องของคะแนนของยู เนชั่นคัพอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องไปจับทีมเตะกันอีกอะนึกออกว่าไปแบ่งสายเตะกันอีกโอ้ยก็อีกวุ่นวายนะครับก็ คงจะต้องเป็นแมตช์ที่มันแน่แล้วก็ยูเครนก็คงสู้ตายนะก็เดี๋ยวไม่รู้จะเชียร์ใครไม่รู้จะเชียร์พี่จอหรือจะเชียร์พี่ชินดี <laughs> นะครับแต่พี่จอวันก่อนนี่เตะจุดโทษพลาดอีกนะครับอ้าวเมื่อวานนี้ ได้ดูเกมอุ่นเครื่องครับของเยอรมัน ยันละเมอนะทัพอินซีเหล็กเยอรมันครับลงเตะในบ้าน โดยโค้ชคนใหม่ครับในกมันนะแล้วก็ต้อนรับการเยือนของนักเตะตราไก่งวงทำไมเขาเรียกไก่งวงอ่ะ ตุรกีตอนนี้ก็เป็นตุรกีนะตุรกีนะครับตุรกีเดิมนั่นแหละนะเป็นทีมแกร่งทีมหนึ่งครับแล้วก็ โดยส่งคายฮาแวร์ต ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแบ็กซ้ายของเยอรมันขาดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะจะส่งคายฮาแวร์ตครับ ลงไปเป็นแบ็กซ้ายครับพี่แก และทะลึ่งอะไรรู้ไหมแค่4 นาทีคายฮาแวร์ตขึ้นไปยิงประตู จังหวะยิงประตูพี่แกเล่นแบ็กซ้ายนะครับแต่จังหวะยิงประตูพี่แกหยุดยืนบริเวณเกือบจุดโทษเลย แล้ว <laughs> ก็ยิงประตูเข้าไปนะแล้วก็ช่วงหลังก็ทำแฮนด์บอล ทำให้ทีมเสียจุดโทษนะครับก็มีทั้งมีร้ายก็มีดีนะแต่ว่าเป็นอุ่นเครื่องก็ไม่เป็นไรแต่ว่าไอ้การที่ส่ง ตัวคลายแบบลงไปยืนแบ็กซ้ายนี่ มันสื่อให้เห็นอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับผมว่าเอ๊ะหรือว่าคลายแบบก็เล่นตำแหน่งนี้ได้ หรือเปล่า <laughs> ผมว่าตัวของมิกเกลต้าคงได้ดูแมตช์นี้แล้วคงจะเอาเทปมา run ดูว่าเฮ้ยตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งที่คลายแบบฉายแสงขึ้นมาเว้ยกลายเป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายซะอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ต้องดูไปเรื่อยๆดูไปหลายๆแมตช์นะว่าจริงๆไหมผมว่าเดี๋ยวกลับมานะ กลับมาเนี่ย พี่ต้าอาจจะต้องมีการเรียกคายแบบไปเล่นตำแหน่งนี้ไหม <laughs> ในขณะที่เรา มีพี่อเล็กซานเดอร์ชิเชนโก้นะครับแล้วก็ โทมิก็เล่นได้นะแต่ทางขวาก็มีพี่เบนไว้นะครับแต่ถ้าเผื่อสมมติเกิดได้แบ็กซ้ายอีกตัวขึ้นมาก็ สารพัดประโยชน์ก็ถือว่าเป็นการดีแล้วกันครับแต่ว่า ต้องดูหลายๆดูหลายๆแมตช์ แต่ว่าผมว่าตัวเนลกมันโค้ชทีมเชฟของเยอรมันคงเห็นอะไรบางอย่างเลยจับลงไปเล่นนะจับลงไปเล่นต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าทีมชาติเยอรมันชุดนี้ หลังจากหมดเมซุตโอซิลผมก็ไม่เชียร์ผมเฉยๆไปแล้วอะนะแต่ว่าพอหลังจากที่คายฮาแวร์ตมาเป็นตั้งแต่สนอนก็ตามดูบ้างนะครับตามดูบ้าง จำชื่อนักเตะแทบไม่ได้ รู้จักแต่นอยเออร์มูลเลอร์นอกนั้นแล้วก็มีอะไรกิมมิกอะไรแค่นั้นเองนอกนั้นผมแทบไม่รู้จักเลยมีไอ้ตัวนี่คนหนึ่งแซกเกนาบี้กับตัวของ ของที่ปีก ที่ของย้ายไปจากแมนซิตี้อ่ะชื่ออะไรวะ ลีรอยซาเน่ใช่ไหมจำไหนนั่นแหละ แต่ว่าพอเมื่อวานพอได้เห็นตำแหน่งที่คลายฮาวเวิร์ดเล่นนะครับก็เกิดความรู้สึกเอ๊ะขึ้นมานะก็มันอาจจะเป็นทางเลือกใหม่ก็ได้ครับอาจจะเป็น option เรื่องในการกรณีที่ว่านักเตะของเราเกิดจะต้อง ได้รับอาการบาดเจ็บนู่นนี่นั่นนะแล้วก็ ส่งคลายฮาวเวิร์ดลงไปก็เดี๋ยวต้องรอดูครับยังไม่ใช่แบบแน่นอนนะว่าจะต้องโอ้กลับมาแล้วต้องไปตำแหน่งนี้เดี๋ยวพี่มิเกลต้าคงจะต้องเข้าไปพูดคุยแล้วก็คงไปจับไปเล่นอะไรบางอย่างเพราะรู้ว่าเอ้ยอันนี้ก็เล่นได้นะครับก็คงประมาณนี้สำหรับคลายฮาวเวิร์ดนะอ่ะ เมื่อวานมีพี่น้อง นะเดี๋ยวรอนี่ครับสัก2วันน่ะรอจบยูโร ในคืนวันพุธให้เรียบร้อยก่อนเราคงจะได้เห็นหน้าเห็นหลัง นะทีมที่เข้ารอบ qualify อัตโนมัตินะครับแล้วใครบ้างที่จะต้องไปเพลย์ออฟนะเดี๋ยวค่อยมาสรุปในช่วงนั้นละกันก็มีหลายทีมที่ไปได้แล้วอย่างเมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอกตัวของแอลเบเนีย ของอดีตนักเตะเก่าพี่ ซิวินโยก็คุมทีมก็ไปแล้วนะก็วันนี้ก็คงเดี๋ยวมาคุยเมื่อวานนี้มีพี่น้องครับก็บอกว่าเขาอยากรู้จริงๆอยากรู้จริงๆว่าสโมสรของเราเนี่ย มีรายได้จากทางไหนบ้าง นะครับมีรายได้จากทางไหนบ้างมีรายจ่ายจากทางไหนบ้างสโมสรมันถึงได้เป็นรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเอาแบบคร่าวๆแล้วกันผมคงไม่รวมรายละเอียดแบบต้องแบบเจาะเป็นแบบผมเข้าไปอ่านแล้ว เพราะเขาสรุปมาไปถึงปี 2021 2022 คือปีนั้นคือปีที่ ก่อนที่เรา เป็นปีที่เราได้ที่5เป็นปีที่เราได้ที่5และเราไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกนะจำได้ไหมปีแบบนึงที่เราทำท่าจะติดที่4ทำท่าจะติด top 4แต่ว่ามันหลุดช่วงสุดท้ายอ่ะนะทำให้เราไม่ได้ไปบอลยุโรปครับก็เลยมีสถิติตัวเลขคร่าวๆมานะคร่าวๆมาว่ารายได้รายรับอะไรของเราเนี่ยจะมาจากไหนบ้างประมาณเท่าไหร่เอาแบบกลมๆเอาแบบไม่ลงรายละเอียดลึกละกันนะครับแบ่งเป็นอย่างนี้ รายได้ของสโมสรฟุตบอล Arsenal ครับที่ในฤดูกาล 2021-2022 ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย นะครับปีนั้นนะ Arsenal จบอันดับที่5นะจบอันดับที่5ในพรีเมียร์ลีกนะครับ มีรายได้ทั้งสิ้นประมาณ369ล้านปอนด์ นะ369ล้านปอนด์ครับแต่เมื่อหักลบกลบหนี้แล้วเนี่ย ปีนั้นน่ะเราขาดทุนอยู่ 45.5 ล้านปอนด์นะครับ 45.5 ล้านปอนด์แต่ว่าก่อนหน้านั้น ปีที่ขาดทุน 45 ล้านปอนด์เนี่ยเราได้ไปเตะยูโรปาลีกนะแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะจำได้ไหมเราไม่ได้ไปเตะยุโรปเลย ไม่ว่าถ้วยเล็กถ้วยใหญ่มีอยู่หลายปีที่เราไม่ได้ไปเลยนะครับนะเพราะนั้นเราขาดทุนไป 45.5 ล้านปอนด์ครับแต่ยังดีกว่าเขาบอกว่าปีละปี 2020 2021 อันนั้นขาดทุน 100 ล้าน ขาดทุน 100 ล้านครับสาเหตุหลักที่กระทบรายได้ของ Arsenal มากที่สุดก็คือการไม่ได้ไปแข่งในรายการฟุตบอลยุโรปเลยสักรายการเดียว นะครับนั่นแหละคือทำให้ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดทีวีในส่วนนี้ หายไป นะครับ เขาบอกว่า Arsenal แถลงเมื่อปี2ในรายรับปี 2021 2022 2022 2023 ของปีที่แล้วเนี่ย ยังไม่ได้ออกมานะยังไม่ได้ออกมาแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยปีก่อนหน้านี้ออกมาแล้วปีที่ผ่านมาได้ไปเตะยูโรปาลีกครับแต่เรายังไม่ได้มีรายละเอียดนะเอาปีก่อนเขาบอกว่า Arsenal แถลงว่าสามารถแบ่งได้ เป็น3หลักใหญ่ๆเลยสำหรับรายได้ก็คือ1ตั๋วของการขายการเข้าชมการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นตั๋วปีนะตั๋วปีซึ่ง บรรดา VIP ทั้งหลายแฟนพันธุ์แท้หลายที่ยอมควักตังค์ จ่ายเป็นจำนวนเงินเยอะๆสำหรับตั๋วปีเพื่อเป็นแพ็กเกจในการดูทุกนัดเลย นะครับแล้วก็จะได้รับสิทธิพิเศษเช่น VIP Block มีเรานะครับมีอาหารมีเครื่องดื่มก่อนเกมมีชั้นที่นั่ง VIP ประมาณนี้นะผมใช้คำว่าประมาณนี้แล้วกันเป็น VIP อ่ะสำหรับตั๋วปีที่แบบแฟนบอลที่แบบเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆเก่าแก่จริงเขาจะยอมซื้อกัน รายได้อันดับ2ก็คือเรื่องของการถ่ายทอดสดครับลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดทุกอย่าง ทั้งในพรีเมียร์ลีกเอฟนู่นนี่นั่นทุกอย่างเลยทุกรายการเลยเป็นลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดว่า ถ้าเราจะแข่งเนี่ยจะมีที่ไหนจะเปิดสัญญาณถ่ายทอดสดบ้างอะไรเข้ามานะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือเรื่องของสปอนเซอร์โฆษณาสปอนเซอร์ก็คือเรื่องของการคาดหน้าอกอะไรต่างๆเนี่ยบอร์ด รอบสนามนะทั้งในและนอกสนามสินค้าสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยก็คือรายได้หลักๆประมาณ3ทางครับรวมถึงเรื่องของเสื้อเรื่องของของที่ระลึกในช็อปใน store ต่างๆที่เปิดขึ้นมานะครับของบริเวณทั่วโลกเลยนั่นแหละก็จะเป็นรายได้ไปช่วยกับสโมสรแต่หลักๆแล้วจะเป็นเรื่องของตั๋วเข้าชมการแข่งขันครับแล้วก็การถ่ายทอดสดรวมทั้งถึงสปอนเซอร์ด้วย เขาบอกว่า1ใน5จากรายได้1ใน5จากรายได้ทั้งหมดของ Arsenal ครับ เกิดจากการที่ เปิดสนามให้แฟนบอลเข้าชมการแข่งขันในเอมิเรตส์ครับ เขาบอกว่าปีที่แล้วน่ะปีนู้นน่ะปี 2020-21 น่ะมีรายได้กลมๆเลยจาก ค่าตั๋ว 80 ล้านปอนด์ นะครับ ผู้ชมเนี่ยเฉลี่ยต่อแมตช์เนี่ยต่อละแมตช์เนี่ยประมาณ 60,000 ก็ถือว่า ต้องขอบคุณป๋าอาร์แซนเวนเกอร์ต้องบอกงี้เลยนะครับในไฮบิวรี่เราจุได้ประมาณ 30,000 กว่าใช่ไหมครับแต่หลังจากที่เรายอมเป็นหนี้อยู่หลายปีนะยอมเป็นหนี้ยอมแบบกัดเกลือกัดก้อนกินเกลือครับต้องขายนักเตะนู่นนี่นั่น นะยอมประคับประคองแต่ว่าป๋าเวนเกอร์ก็ยังสามารถ นำนักเตะที่มีอยู่ไปเตะยุโรปได้นะก็จะได้เงินจุนเจือมาจากยุโรปเนี่ยนะครับ มาทำให้เรามีสนามซึ่งถือว่าสนามของเราเนี่ยมีความจุเป็นอันดับ3ของในพรีเมียร์ลีกซึ่งมันก็ทำให้ เกิดที่นั่งทั้งหมด 60,000 กับ 700 ที่นั่งนั่นทำให้คือรายได้และรายได้ทั้งปีเลยจากการที่เราเปิดให้ชมเข้าให้ผู้ชมเข้าชมก็คือประมาณ80ล้านปอนด์นะครับแต่ว่า มันก็ยังหายไปเนื่องจากว่าเราไม่ได้ไปเตะบอลยุโรปแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวรอดูตัวเลขกันว่าตัวเลขจะออกมาแล้วมันที่ไหนผมว่าน่าจะมากขึ้นเพราะเรามีเตะยูโรปาลีกใช่ไหมเรามีเตะยูโรปาลีกก็ทำให้ทั้งในค่าตั๋วก็จะเกมส่วนใหญ่เกมในยุโรปค่าตั๋วจะเพิ่มขึ้นค่าตั๋วจะแพงขึ้นเนี่ยอย่างปีนี้ไปเตะแชมเปี้ยนลีกนะ แมตช์ในบ้านเราเนี่ยเก็บได้เป็นเนื้อเป็นกอบเป็นกำจริงๆอ่ะเพราะว่าอะไรตั๋วแพงขึ้นแล้ว คนดูก็จะดูมากขึ้นเพราะอยากไปเห็นนักเตะของเราเตะในยุโรปเนี่ยนะครับ รายได้เกือบ2ใน5ก็คือตีกลมๆประมาณ146ล้านปอนด์ครับมาจากลิขสิทธิ์การถ่ายทอด เนี่ยแหละนะครับการถ่ายทอดเลยทั้งปีแล้วครับได้อยู่146ล้านปอนด์แต่ว่า ก็ลดลงจากปีก่อนหน้านี้ครับ เพราะว่าปีก่อนนะเราได้ไปปีก่อนนู้นเราได้ไปยุโรปนะอยู่ที่184ล้านนะครับก็ลดลงแต่ปีที่ผ่านมาจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเพราะเราไปเตะยูโรปาลีกและปีนี้เดี๋ยวก็จะเพิ่มขึ้นอีก นะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอย่างนี้ครับและอีกประมาณ142ล้านปอนด์มาจากสปอนเซอร์ partner ต่างๆที่พวกแบรนด์สินค้าต่างๆที่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นโลโก้ป้ายโฆษณาต่างๆที่อยู่รอบสนามเวลายิงจะเห็นไหมป้ายข้างล่างจะวิ่งปุ๊บเดี๋ยวสินค้าตัวนั้นขึ้นปุ๊บเดี๋ยวสินค้าตัวนี้ขึ้นนั่นแหละครับก็คือรายได้อีกส่วนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเลยเนี่ย Arsenal ก็จะมีรายได้จาก3ส่วนนี้หลักๆเลยนะครับมีจากรายได้จากถ่ายทอดสดนะลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด146ล้านปอนด์สปอนเซอร์ประมาณ142ล้านแล้วก็ตั๋วเข้าชมประมาณ80ล้านนะครับคงประมาณนี้คร่าวๆนะผมยังไม่ลงลึกอะไรพวกนี้นะครับนะไหนจะเรื่องของ อะไรอ่ะค่าทัวร์ต่างๆที่ เปิดกรุ๊ปทัวร์นั่นก็ถือเป็นรายได้เข้าสโมสรทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะประมาณนั้นนะครับลิขสิทธิ์ ภาพลักษณ์โอ้เนี่ยในเรื่องของ คลิปในเรื่องของโซเชียล official ต่างๆที่ Arsenal ปล่อยมาทุกอย่างมันเป็นรายได้หมดเลยนะครับเพราะนั้นก็น่าจะเป็นการตอบคำถามคร่าวๆกับพี่ๆน้องๆที่ต้องการนะครับว่าเอ๊ะเราอยากจะรู้รายได้จริงๆเรามาจากไหนก็คงประมาณนี้แล้วก็จุดใหญ่อีกจุดหนึ่งก็คือของเรื่องของการ ซื้อขายนักเตะ ขายนักเตะ <laughs> แต่ว่าต้องยอมรับครับ เราอ่ะจะซื้อ เข้ามามูลค่ามากกว่าที่ปล่อยออกไปเพราะนั้น ก็ต้องยอมรับในส่วนนี้แต่ว่าเราก็บริหารจัดการเรื่องอื่นแล้วกันครับอย่างในปีนี้ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะได้รายได้มากกว่าเดิมนะเดี๋ยวรอดูตัวเลขอย่างเป็นทางการครับและยิ่งปีนี้เนี่ยเดี๋ยวดูรายได้ของเราจะมาก นะ ทั้งในเรื่องของค่าลิขสิทธิ์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ชนะแต่ละนัดได้เท่าไหร่ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดแต่ละนัดเท่าไหร่เงี้ยโอ้มันจะเยอะตัวโอ้นะมันก็จะเยอะก็ประมาณนี้นะครับแต่ในเรื่องของการซื้อขายนักเตะซื้อนักเตะอะไรก็ต้องไป balance กันให้สมดุล นะให้สมดุลเพราะว่าตามกฎของ FFF แล้วเนี่ย แต่ละทีมจะขาดทุนได้ไม่เกิน105ใช่ไหม103ล้านปอนด์หรือ105ล้านปอนด์นี่แหละก็คงจะต้องไม่เกินนั้นแต่ว่าเราก็ พูดง่ายๆคือเราระมัดระวัง เรื่องการใช้จ่าย อย่างจริงจังเพราะเราไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งโป๊ะเชะขึ้นมา เหมือนกับที่เอเวอร์ตันโดน นะครับ เอเวอร์ตันโดนไม่พอครับตอนนี้2ทีมร้อนๆหนาวๆนะกลายเป็นว่าเคสของเอเวอร์ตันเนี่ยทำให้ เกิดแรงกระเพื่อม ไม่ว่าทั้งจากบ้านเราโดยเฉพาะในที่อังกฤษจริงๆครับ เกิดแรงกระเพื่อมขึ้นมาว่าอ้าวทำไมเอเวอร์ตันโดนหลังสุดทำไมโดน มันก็ทำให้2เคสที่เหมือนกับเงียบๆดองๆไว้ทั้งกรณีของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเชลซี มีอาการกระเพื่อมขึ้นมานะครับและ บอกเลย ถ้ามีการตัดสินขึ้นมาจริงๆทั้ง2ทีมโทษจะหนักกว่าเอเวอร์ตันเยอะมากๆเยอะมากๆ <laughs> ต้องบอกไว้เลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดจะเมื่อไหร่มีคำพูดหลายๆคำพูดนะเหมือนคนไทยเหมือนที่ไทยอ่ะบอกว่า คุกมีไว้ขังคนจนใช่ป่ะใช่ป่ะ <laughs> คุกมีไว้ขังคนจนก็เหมือนกันทีมเล็กๆที่อยู่ที่นู่นก็อาจจะถูกรังแกได้มากกว่าทีมที่มีเป็นขายใหญ่ประจำ ลีกหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะก็เป็นข้อเปรียบเทียบละกันก็คงจะประมาณนี้นะสำหรับ รายละเอียดสำหรับรายได้ต่างๆที่พี่น้อง อยากจะทราบนะครับส่วนเรื่องรายจ่ายเนี่ยแน่นอน รายจ่ายที่สำคัญเลยครับสำคัญเลยนะ อันนี้ผมไม่พูดถึงการซื้อขายในแต่ละปีนะครับอันนั้นเอามาบวกลบเอามาแต่ว่ารายจ่ายที่มันเป็นรายจ่ายหนักๆเป็นรายจ่ายสำคัญเลยคือ ค่าเหนื่อยนักเตะ ค่าเหนื่อยนักเตะต่อสัปดาห์นี่แหละครับที่เราจ่ายไปให้กับนักเตะทุกวีคนี่แหละไม่ว่าคุณจะเจ็บจะป่วย นะคุณจะเจ็บจะป่วยแม้ว่าช่วงนั้นคุณจะบาดเจ็บ สโมสรก็ยังคงจะต้องจ่ายมีหลายคนถามว่านักเตะเจ็บ อย่างเงี้ยแล้วสโมสรจ่ายค่าแรงมาให้ไหมจ่ายค่าแรงให้ครับเพราะเป็นการบาดเจ็บ จาก การฝึกซ้อมเกิดจากการในสนามเกิดจากการทำงานนะพูดง่ายๆนะครับคุณแดงเคยบอกว่าการไปทัวร์ไปนู่นไปนี่ถือว่าเป็นการทำงาน นะถือว่าเป็นการทำงานนะครับเพราะนั้นก็ สโมสรจะต้องรับผิดชอบครับเรื่องค่าเหนื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยค่าเหนื่อยนักเตะของเราครับ หลังจากที่ตัวลาอูลออกไปจำได้ไหมแล้วก็เราพยายามปล่อยนักเตะที่มีค่าเหนื่อยล้นๆน่ะไม่ว่าจะเป็นมิสโอซิลไม่ว่าจะเป็นลากาเซตไม่ว่าจะเป็นโอมาเบยองหลายๆคนที่มีค่าเหนื่อยสูงๆนะครับ เราปล่อยไปตอนนี้เพดานค่าเหนื่อยเราลงมาปุ๊บเลย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการช่วย save สโมสร นะค่าเหนื่อยค่าดูแลสนามค่าเจ้าหน้าที่ staff ค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆเนี่ยแหละ <laughs> ที่จะต้องนะที่จะต้องถือเป็นรายจ่ายที่สำคัญครับค่าดำเนินการอะไรนู่นนี่ต่างๆค่าเดินทางค่าอู้นะอันนี้ก็คือเป็นรายจ่ายที่พอจะ เอามาพูดเป็นคร่าวๆแล้วกันในรายละเอียดเจาะลึกอ่ะผมเข้าไปอ่านนะ เมื่อคืนผมเข้าไปอ่านเรื่องของเจาะลึกโอ้โหพี่แกทำเป็นตารางเลยครับนู่นนี่นั่นแล้วก็เปรียบเทียบ กับสโมสรใหญ่ๆด้วยนะทั้งแมนซิตี้ทั้งอะไรพวกเนี้ยนะครับเปรียบเทียบให้เห็นเลยโอ้แต่ละเรื่องทั้งช็อตเรื่องนอกสนามในสนามเกี่ยวกับเรื่องรายได้ต่างๆเนี่ยผมก็ทำให้แบบรายละเอียดถ้ามาพูดนะ ยาว ยาวเพราะฉะนั้นเลยสรุปรวบเอามาเป็นคร่าวๆละกันนะเอาเป็นคร่าวๆละกันเพราะฉะนั้น สโมสรพอจับมาได้อย่างนี้แล้วมันก็จะได้เป็น6สโมสรใหญ่ของพรีเมียร์ลีกครับที่มีรายได้ถือว่า เป็นอันดับต้นๆของในพรีเมียร์ลีกเลยอันดับหนึ่งคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนะเป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วย อันดับที่2ลิเวอร์พูลครับนะเป็นอันดับ3ของโลกด้วยนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นอันดับ3ในพรีเมียร์ลีกและเป็นอันดับ4ของโลก เชลซีครับอันดับ4ของพรีเมียร์ลีกเป็นอันดับ8ของโลกท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ เป็นอันดับที่5ในพรีเมียร์ลีกและเป็นอันดับ9ของโลกส่วน Arsenal เป็นอันดับ6ของลีกและเป็นอันดับ10ของโลกนะครับเพราะนั้นก็ คงจะประมาณนี้นะง่ายๆเลยเพราะว่าสโมสรที่มีรายได้สูงสุดก็คงประมาณแมนซิตี้เรอัลมาดริด พวกนี้ครับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยพวกนี้ก็เป็นสโมสรที่มีรายได้เยอะๆเพราะว่าเขาสามารถขายได้เขาเป็นแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขามีทุนหนาเขามีอะไรต่างๆเนี่ยเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นรายได้ที่เข้ามาแล้วกันนะก็คงจะประมาณนี้นะคร่าวๆแล้วกันนะพี่น้องอย่าให้ลงรายละเอียดเลยปวดหัว <laughs> เห็นตัวเลขแล้วเป็นลมนะครับก็คงประมาณนี้เช้านี้นะมาพูดคุยกันในวันที่ช่วงที่ฟุตบอล ไม่มีเตะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวก็มาสรุปกันอีกทีว่าใคร qualify มั่งแล้วก็อย่างที่เคยบอกให้สัญญาไว้มีหลายเรื่องที่ติดเอาไว้เลยนะครับผู้รักษาประตูที่ชื่นชอบมีใครมั่ง60คนเนี่ยก็เตรียมไว้แล้วนะแต่ยังไม่ลง6นัด 6 นัดต่อไปเนี้ยที่เราหลังจากเบรกทีมชาติแล้วเนี่ย6 นัดต่อไปโอกาสที่เราจะเก็บแต้มมีกี่แต้มถือเป็นช่วงที่จะทำซีรีส์ได้ไหมจะทำแรลลี่ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันละกันนะครับก็คงประมาณนี้นะอ่ะทิ้งท้ายวันนี้อีกครั้งหนึ่งสำหรับน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกนะครับผลิตภัณฑ์โอท็อปสำหรับคนไทยจริงๆครับ บรรเทาอาการหวัดวิงเวียนเป็นลมหวัดคัดจมูกนะเปิด แล้วก็ปาดนะช่วยผ่อนคลายสบายๆแมลงสัตว์กัดต่อยก็ป้ายได้เลยครับ140 บาทตรง30 บาททั่วไทยนะจ๊ะสั่ง4 หลอด ส่งฟรีไปเลยนะก็วันนี้เป็นวันที่10ครับเป็นวันสุดท้ายในการจะปิด meeting ของเราตอนนี้อยู่ที่ประมาณ20ท่าน นะประมาณ20ท่านก็เดี๋ยวจะวันนี้ปิดละนะครับแล้วก็อาจจะมีเก็บตกบ้างเล็กน้อยนะถ้าท่านใดสนใจก็มา meeting กับTeeHuayครับครั้งที่3นะที่ร้านอาหาร Home of Rider ครับอยู่ถนน ปัญญารามอินทรานะตรงข้ามกับร้านอาหารคนบ้านเดียวกัน search เข้าไปปุ๊บร้านอาหารร้าน Home of Rider อยู่ตรงข้ามเลยนะวันนั้นเราจะไปเชียร์กันวันที่2นะครับ2ธันวาคมครับมี Arsenal เปิดบ้านเจอกับวูฟแฮมตันนะทีมที่กำลังมาแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งครับค่าบัตรเข้างาน400บาทครับ400บาทได้อะไรบ้างได้น้ำเก๊กฮวยนะครับ2ขวดใหญ่ๆเลยเดี๋ยวไปเลือกเอาพร้อมกับของทานเล่นนะไม่ว่าจะเป็นหมูย่างเนื้อย่างโอ้โหพูดแล้วน้ำลายไหลนะครับ ยำแหนมปีกไก่ทอดทรงเครื่องโอ้โหแล้วก็ อาหารเขาดีๆมากนะหลังจากร้านขยะจะทานอะไรก็ทานสั่งทานแล้วก็เช็คบิลกันไปตามบิลแล้วกันนะครับแล้วก็ไปดูบอลนะ ใครที่เคยได้ยินผมพูดถึงคุณแอนบ่อยๆครับกูรูของเราต้องใช้คำว่ากูรูของเราครับเป็นผู้ที่คลุกคลีอยู่กับ Arsenal มานานครับมีเพื่อนฝูงทั้งสเปอร์ทั้งเชลซีเยอะมากแล้วก็มันมาเพิ่งผ่านมาเพิ่งไปเตะไปดูบอลเราแมตช์ที่เราชนะแมนซิตี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะแล้วก็เพิ่งกลับมานะครับเดี๋ยวใครอยากพูดคุยเดี๋ยวจะมีช่วงหนึ่งที่มาพูดคุยอยากรู้อะไรอยากรู้บรรยากาศอยากรู้ความที่มาที่ไปของ Arsenal ลึกๆจริงๆว่าแฟนเขาเป็นยังไงแฟนพันธุ์แท้ที่นู่นเขาเป็นยังไงความรู้สึกเขากับ Arsenal เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีช่วงหนึ่งใครอยากที่จะได้มาพูดคุยก็มาพูดคุยมาเจอกันได้นะครับ400 บาทเท่านั้นเองนะโคตรคุ้มเลยก็ฝากด้วยนะครับ meeting กับTeeHuayครั้งที่3ครับ Home of Rider นะครับเลียบถนนปัญญารามอินทรานะครับก็ฝากไว้ด้วยกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกับช่องTeeHuayด้วยครับปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดี พี่น้องสปป.ลาวทุกท่านครับส่งกำลังใจกับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้ว <laughs> ขอกระโดดก่อน สวัสดีครับ